คงต้องขอเริ่มต้นด้วยการพูดถึงความในใจสักเล็กน้อยว่าตลอดระยะเวลาเจ็ดเดือนที่ผ่านมาผมไม่เคยเสียใจเลยครับที่ผมไม่ได้เป็นพวกที่ได้บริหารถึงแม้ว่าผมจะชนะเลือกตั้งสามารถที่จะรวบรวมเสียงได้312เสียง mm. ก็ไม่ได้น้อยกว่า314เสียงที่ท่านมีไม่เคยเสียใจด้วยที่ต้องมาเป็นฝ่ายค้านเพราะผมก็เชื่อ ว่าการเป็นฝ่ายค้านนั้นก็มีความสําคัญต่อระบบประชาธิปไตยการเป็นฝ่ายค้านก็สามารถทํางานให้กับพี่น้องประชาชนได้สุขภาพของประชาธิปไตยไม่ได้วัดอยู่ที่ว่ารัฐบาลน,นั้นมีอำนาจเบ็ดเสร็จแค่ไหนแต่อยู่ที่ว่าฝ่ายค้านนั้นแอคทีฟแค่ไหนและทำงานให้กับประชาชนมากน้อยได้เพียงไรแล้วก็ไม่เคยเสียใจยด้วยครับว่าการอภิปรายในครั้งนี้อภิปราย152ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตการเมืองผม ผ็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เป็นความรับอะไรทุกคนก็ทราบดีอยู่ว่าชีวิตทางการเมืองคนผมตอนนี้ก็แขวนอยู่บนเส้นได้แต่ผมพร้อมที่จะเดินจากไปอย่างผู้ชนะครับไม่ได้มีอะไรติดค้างใจอีกต่อไปยิ่งในการเห็นการที่เพื่อนสสที่อยู่รอบร้อมผมไม่ว่าจะเป็นรุ่น1หรือรุ่น2ในการอภิปรายในสอสาวันที่ผ่านมาผมก็รู้สึกเบาใจไม่มีอะไรที่จะต้องค้างคาอีกต่อไป เราก็มั่นใจว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับพรรคของผมไม่ว่าจะเป็นการยุบพรรคไม่ว่าจะเป็นการทําลายพรรคก้าวไกลก็ไม่ได้ทําให้การเดินทางสู่การเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยของเรานั้นหายลงไปเพอเพยิ่งยุบพรรคจะยิ่งทําให้พวกเราไปถึงเส้นชัยที่เราต้องการจะทําได้เร็วมากขึ้นด้วยซ้าไปถึงผมจะไม่เสียใจแต่ผมเสียดายครับท่านประธาน ยิ่งได้ฟังการชี้แจงของคอรมอการฟังชี้แจงของรัฐบาลในช่วงสองวันที่ผ่านมาผมรู้สึกเสียดายโอกาสของประเทศไทยผมเสียดายเวลาที่ประเทศไทยที่ต้องเสียไปผมเสียดายถึงศรัทธาของพี่น้องประชาชนผมเสียดายส่วนตัวของผมเองที่ผมเคยเป็นคนที่ให้คะแนนกับพรรคจัดตั้งรัฐบาลตั้งแต่ปี2543 ตั้งแต่อยากเป็นอดีตพักผมจำได้ 253, ท่านส่งผู้ว่ากรทมตั้งแต่ผมจําความได้ไม่เคยโหวตพักอื่นนอกจากพักท่านแต่จนมาถึงวันนี้ความสเปะสปะความลอกลอยจนผมฟังแล้วผมไม่รู้ว่าจริงๆแล้ววาระของรัฐบาลชุดนี้คืออะไรไอ้ที่หาเสียงไว้ก็ไม่ทำไอ้ที่ทำอยู่ก็ไม่ได้หาเสียง จนทำให้ผมรู้สึกว่ารัฐบาลชุดนี้ไร้วาระรัฐบาลชุดนี้ไม่มีวาระเป็นของตัวเองพอไร้วาระก็ไร้วิสัยทัศน์พอไร้วิสัยทัศน์ก็ไรผลงานอันนี้นี่เป็นสิ่งที่ต่อเนื่องกันมาตลอดกับสถานการณ์ที่ผมรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นจนผมเสียดายในช่วงเจเดือนที่ผ่านมา